สวัสดีค่ะ อิงค่ะ
ไปครับ
วันนี้เรามาพบกับจักรวาลภายในตาค่ะ
วู้
ตอนนี้ก็ อี พี สี่ แล้วนะคะพี่ไป
เลิศมากๆ เชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องรู้สึกว่าที่เนี่ยมันแปลกๆไปไหม อะไรเอ่ย
เราอยู่กันที่ The Next สาขาเวสวิวค่ะ
จะบอกว่าสาขานี้มีความมินิมอลมินิใจมากๆนะคะผม
ยังไงคะ
ให้ความรู้สึกอบอุ่นเพราะว่าการตกแต่งของร้านจะมีความเป็นไม้นะครับผมแล้วก็แสงที่แบบว่าโอ๊ยดูอบอุ่นน่ะใช
ใช่ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรคะพี่ไป
่ จะบอกก่อนเลยว่าเรายังอยู่ที่อิตาลีนะครับ แล้วที่สำคัญอิตาลีก็มีแบรนด์ที่ขึ้นชื่ออีกแบรนด์หนึ่งนั่นก็คือ PRADA นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคอลเลกชันที่แบบว่าจี๊ดที่แบบว่าคุณผู้หญิงรู้สึกว่าโอ๊ยมันระชุ่มระชวยหัวใจอ่ะ
โอ๊ยเลยเหรอ
ก็อยากจะบอกก่อนเลยว่าอยากจะเล่าถึงเรื่องของแบรนด์ PRADA ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอ่าน้องอิงรู้จักแบรนด์ PRADA ไหม
รู้จักค่ะแบรนด์นี้คือแบบสวยเขามีเอกลักษณ์คือสามเหลี่ยมของเขานั่นเอ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ง
อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่ก็คือสามเหลี่ยม triangle หรือว่า PRADA Triangle นะครับ จะบอกว่าแบรนด์ PRADA เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งที่เมืองมิลานนะครับผมเราจะเห็นได้จากโลโก้ Prada Milano นั่นเอง ก่อตั้งโดยคุณมาริโอ PRADA นะครับ เมื่อก่อน PRADA ไม่ได้ชื่อร้าน PRADA นะ
เราชื่ออะไรคะพี่ไป
ชื่อร้าน Fratelli Prada แต่ว่ามาเปลี่ยนที่หลังเป็น
ว้าว
PRADA PRADA คือนามสกุลของผู้ก่อตั้ง
อืม อ๋อ
ใช่ แบรนด์ก่อตั้งปี หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
อยู่มานานมาก
นานมาก เดี๋ยวไปคิดกันเอาเองนะว่าร้อยปีหรือยัง แต่จะขอบอกก่อนเลยว่าแบรนด์เนี้ยส่งต่อให้สู่รุ่นลูก มาปัจจุบันสู่รุ่นหลานก็คือคุณมิวเซีย
คุณอะไร
PRADA
อือหือ
คุณมิวเซีย PRADA มีฉายาในวงการแฟชั่นว่าหญิงแกร่งแห่งวงการแฟชั่นนั่นเอง คุณมิวเซียเขาแบบว่าพอเขามาบริหารน่ะ
ค่ะ
ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด หลังจากนั้น สาม ปีอ่ะเขาก็ได้นำ PRADA ขึ้นไปสู่ตัวท็อปของแบรนด์ผู้หญิง
อืม
ใช่ เอางี้นะ ถ้าเกิดว่าน้องอิงอ่ะมองไปที่แบรนด์ PRADA น้องอิงจะนึกถึงผู้หญิงแบบไหน
เฟียสค่ะ
ใช่ไหมเป็นตัวแม่แบบว่าลูกคุณหนูไฮโซ
ใช่ ใช
แต่ว่าชอบในการแต่งตัวเซ็กซี่นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
่
แล้วก็จะบอกเลยว่าแบรนด์ PRADA นะคะ คอลเลกชันเนี่ยที่กำลังจะพูดถึงมันเป็นคอลเลคชันที่แบบคอลเลกชันที่แบบผู้หญิงทุกคนจะต้องแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเพราะว่า
ยังไง
คอลเลกชันเนี้ยทำขึ้นมาเพื่อผัว นางเป็นคนรักผัวมาก จะบอกเลยว่าคอลเลคชันนี้ที่เรียกว่า Linea Rossa ใช่ Linea แปลว่าเส้น Rossa แปลว่าสีแดงในภาษาอิตาเลียนจ้า
อ
เอาง่ายๆคอลเลคชันนี้เกิดจากผัวได้ยังไงหรอ
ืม
คือถ้าย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเก้าสี่อ่ะ จะมีกระเป๋า PRADA ที่แบบเป็นผ้าไนลอนอ่ะ สีดำที่แบบเป็นเออ
อ๋อนึกออก
นึกออกใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชายหรือว่าสามีของคุณมิวเซีย PRADA เขาชอบเล่นกีฬากลางแจ้งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกระโดดร่มเล่นเรือใบ
อ่า
ซึ่งผ้าไนลอนอ่ะมันก็อยู่ตามเรือใบ
ค่ะ
อยู่ตามร่มของกระโดดร่มนั่นเอง จนทำให้มีคอลเลกชันขึ้นมาที่แบบเป็นไนลอนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซึ่งจริงๆ นอกจากเรื่องผัวแล้ว การที่ใช้ไนลอนก็เพราะมีความเหนียวทนทานกว่าหนังสัตว์ไอ้ความแตกต่างนี้เองทำให้แบรนด์ PRADA เนี่ยคือแบบก้าวขึ้นสู่แบรนด์แฟชั่นระดับโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ไปเลยนะ แต่ความแตกต่างยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้า คือในปัจจุบัน PRADA ได้เปลี่ยนคอลเลกชันไนลอนนี้ให้เหมาะกับการเปลี่ยนแปลงไปของสภาวะโลก คือการนำไนลอนจากภาคประมงไปจนถึงระดับภาคอุตสาหกรรมมาชุบชีวิตเป็นสินค้ามาอีกครั้ง ภายใต้ชื่อว่า PRADA RE-Nylon นั่นเองนะจ๊ะ เรากลับมาเรื่องผัวๆกันอีกครั้งเถอะค่ะ พอคุณมิวเซียรู้ว่าผัวเขาว่าชอบเล่นมากเลยไอ้เรือใบเนี่ย ก็เลยทำเรือขึ้นมา
อื
เป็นคอลเลคชันเดียวกับแว่นก็คือชื่อเรือ
ม
LINEA ROSSA PRADA LINEA ROSSA LINEA Rossa เป็นภาษาอิตาลีหมายถึงเส้นสีแดง
อื ม
มันแบบด้ายแดงผูกรักปะเป็น
อืม
feel นั้นเลยปะ
ผูกข้อมือแต่อันนี้ผูกกันที่แว
เออ แว่น
่ น โอเคก็คือเหมาะสำหรับคนรักผัวนั่นเอง
เอ อ แล้วจะบอกว่าคอลเลกชันเนี้ยเขาจะเน้นไปที่ masculine หรือว่าความเป็นผู้ชาย
อืม
ใช่ ซึ่งความเป็นผู้ชายของ PRADA จะมีความสปอร์ต
ค่ะ
ใช่ นึกถึงแบบว่าผู้ชายที่เคร่งขรึม มีความสปอร์ตแมนแมนให้นึกถึงน้ำหอม PRADA ที่เป็นของแบบคอลเลกชันผู้ชายอ่ะ
smooth
ถูกต้อง
เท่ดูลึกลับ
ถูกต้อง เป็น feel เหมือน smart boy smart man นั่นเองนะครับผม ซึ่งคอลเลกชันเนี้ยคุณมิวเซีย PRADA ก็ทำขึ้นมาเพื่อผัวโดยเฉพาะเลย หลังจากนั้นนะคอลเลกชันเนี้ยก็โด่งดังไปทั่วโลก เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะขึ้นชื่อเรื่องแบบแฟชั่นของผู้หญิง แต่พอมีคอลเลกชันนี้ขึ้นมานะโหผู้ชายแบบจับต้องกันสุดยอดมากๆแล้วผู้หญิงคนไหนที่กำลังแบบว่าหาของขวัญน่ะให้กับคุณผู้ชายเนาะก็อยากจะแนะนำเป็นตัวนี้แหละ
ค่ะ ใช่ ก็
LINEA ROSSA
PRADA ของเรานั่นเอง
ยังไงดีน้องอิงจะซื้อให้ยังเนี่ย มีคนรู้
ยังค่ะยังยังค่ะ
อ่าโอเคโอเค โอเค ยังไม่มีนะ จะบอกว่าแบรนด์ PRADA เนี้ยสามารถหาซื้อได้ที่ The Next ทุกสาขา เรามีสาขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> สามสิบสามสาขาแล้วค่ะ
ทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยนะครับ ร้านแว่นตา The Next ครับ ไม่นานนี้ อี พี หน้าเจอกันแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ